Sydney Sweeney เป็นข่าวอีกแล้วครับท่าน
ฮะ เอาคุณผู้ชมครับ ผมว่าเราจะต้องเปิดช่วง
ซิดนีย์ทอล์ก
คือ ฉะนั้นเนี่ยเรามาเติมซิดนีย์กันดีกว่าครับ เปิดช่วงใหม่เติมซิดนีย์ <chuckles> เมื่อใดก็ตามที่เหมือนน้ำตาลคุณตก คุณต้องเติมน้ำตาล อันนี้ถ้าเกิดซิดนีย์คุณตกเนี่ย
อืม
เรามีเติมให้ตลอด <laughs>
ใช่ แต่ครั้งนี้นี่อาจจะไม่ใช่ข่าวดีสำหรับซิดนีย์เท่าไหร่ เป็นกระแสที่ไม่ดีแล้วกันนะ คือเรื่องของเรื่องคือตอนนี้ซิดนีย์กำลังมีหนังใหม่เปิดตัวเรื่องหนึ่ง ชื่อเรื่องว่า Christy เป็นหนังที่เขาทุ่มเทมาก เปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ และเน้นดราม่า หนังนี่เกี่ยวกับชีวิตนักมวยหญิง ชีวิตเขาคือรันทดมากอ่ะ โดนสามีทำร้าย สามีที่เป็นทั้งโค้ชทั้งผู้ดูแลทั้งสามีเนี่ยโดนทำร้าย กว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคชีวิตต่างๆขึ้นมา แล้วกลายเป็นนักมวยที่ดีได้เนี่ยก็คือยากลำบากมาก
อืม
ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปด้วยรายรับ หนึ่งจุดสาม ล้านเหรียญ จากโรงฉาย สองพัน โรง
ฮะ
กลายเป็นหนังที่ทำสถิติเปิดตัวแย่สุด ติดอันดับแปดในประวัติศาสตร์ ด้วยจำนวนโรง สองพัน โรงอ่ะ
อ่า Christy
เจ๊งกว่าหนังของ The Rock อีก
ไอ้ The Smashing Machine เนี่ย
ใช่ใช่ก็เลยเกิดกระแสขึ้นมาว่า กระแสของซิดนีย์ช่วยหนังไม่ได้แล้วใช่ไหม หรือว่าชีวิตส่วนตัวของซิดนีย์กำลังทำลายแฟนคลับหรือเปล่านะ มีการวิเคราะห์กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหนังเรื่องนี้ เพราะว่าจากรอบสื่อหรือจากคำรีวิวเนี่ย Christy ได้รับคำชมมาก รวมถึงการแสดงของ Sydney Sweeney ด้วย ว่าน่าจะพาเขาไปถึงเวทีรางวัลได้เลยด้วยซ้ำ แล้วชีวิตของ Christy นักมวยคนนี้ก็น่าสนใจจากกลายเป็นผู้หญิงไม่สู้คน แล้วใช้มวยในการดำเนินชีวิต จนสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ กลายเป็นนักมวยได้ แล้วก็มีเรื่องของเพศสภาพด้วย เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็เปิดเผยตัวว่าตัวเองเป็นเลสเบี้ยนอะไรเงี้ย มันเป็นการลุกขึ้นสู้ของผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกัน เนื้อเรื่องก็ดี มีหลายคนพูดถึงว่านี่คือสิ่งที่ Smashing Machine ควรจะเป็นด้วยซ้ำไป หนัง The Rock ทำไม่ได้แบบนี้ด้วยซ้ำไป นี่คือหนังที่ดีกว่าหนัง The Rock ที่ตอนนั้นได้รับคำชมเยอะมากนะ ก็เลยกลายเป็นว่าเกิดอะไรขึ้น กระแสของซิดนีย์หมดแล้วเหรอ
อืม
แล้วพอย้อนกลับไปดูนะ ตั้งแต่ Anyone But You เรียกว่าทำให้เขากลายเป็นนักแสดงทำเงินดังเป็นพลุแตกเนี่ย หลังจากนั้นไม่มีหนังทำเงินอีกเลยนะ
โอ้โห
มาดามเว็บก็ไป
มาดามเว็บ เจ๊งยับเลย
ใช่ อีเดน นี่ขนาดหนังรอนฮาวเวิร์ดมีจุดรอมีวานเนซ่าเคอร์บี้
อ่าอ่า
ก็ไป
อืม
แล้วก็ Immaculate อันนั้นหนังทุนต่ำอาจจะได้กำไรบ้าง แต่นี่แหละ รวมทั้ง Christy ด้วยก็ไม่รอดอะไรเงี้ย เขาเลยมองว่า ส่วนหนึ่งนะ ส่วนหนึ่งก็คือกระแสของเขาเนี่ย สิ่งที่เขาสร้างภาพลักษณ์ในชีวิตจริงเนี่ย มันเริ่มทำร้ายตัวเขาแล้วนะ
คือเรื่องการเมืองที่มีข่าวอ่ะถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวมีให้กดให้ดูแล้วกันว่ามันจะมีคลิปที่เราทำข่าวไปเรื่องเกี่ยวกับที่เธอเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของกางเกงยีนแล้วมันก็ลากกันไปถึงเรื่องการเมืองเฉยเลย
แล้วมันเหมือนกับว่าการที่เขาเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนทรัมป์เนี่ย มันทำให้แฟนคลับเขาหายไปครึ่งนึง พูดง่ายๆนะ คือคนอเมริกามันก็ซีเรียสเรื่องฝั่งเขาเลือกกันนะ ซึ่งพอนักแสดงเปิดตัวขึ้นมาว่าเชียร์ใครเนี่ย บางทีมันก็ทำให้แฟนคลับที่ไม่เห็นด้วยหรือคนละฝ่ายเนี่ยก็อาจจะเทหนังเขาได้ แล้วก็เป็นอาจจะเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งด้วยนะ เขาเขาเดากันว่าเพราะเหตุนี้หรือเปล่า หรือว่าจริงๆความผิดค่ายหนังหรือเปล่า เพราะว่าหนังอย่างอีเดน กับ Christy เนี่ยได้รับการโปรโมทน้อยมาก
อ่าจริงๆถ้าพูดเรื่องการโปรโมทก็น้อยจริงๆนะสำหรับเรานะ
ใช่ บ้านเราเนี่ยแทบจะไม่เห็นตัวอย่างที่แบบว่าขึ้นหน้าฟีดขึ้นโลกออนไลน์ไม่มีการแชร์ไม่มีอะไรเลย อีเวนต์ไม่ต้องพูดถึง เขาบอกว่าแม้แต่ในอเมริกาเนี่ยนะ งานเปิดตัวพรมแดงสำหรับหนังเรื่อง Christy ยังไม่มีเลย ขนาดพวกยูทูบเบอร์สายโปรโมทหนังอ่ะ
อืม
ยังบอกว่าแทบไม่เคยเห็นอีเวนต์ของหนังเรื่อง Christy เลยด้วยซ้ำไป มันเลย
อืม
ไม่ใช่ความผิดเธออะพูดง่ายๆจะดราม่าอะไรก็แล้วแต่แต่ความรับผิดชอบส่วนหนึ่งก็คือค่ายหนังด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ กับอีกเรื่องนึงที่กลายเป็นกระแสมาอีกช่วงนี้นะ ช่วงตอนที่หนังมันล้มเหลวเนี่ยนะ ก็คือตัวซินดี้เองเนี่ยโดนโจมตีว่าการที่ไปรับบทเป็น แอล จี บี ที คิว เนี่ย มันเหมือน
มันเหมือนโวกเงี้ยเหรอ
โวกส่วนหนึ่งแล้วก็เหมือนกับว่าเขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงบทบาทได้แบบเต็มที่นะ
อ่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเอาตรงๆตอนนี้ image เธอมันแรงมากนะคุณผู้ชมถ้าเกิดใครเนี่ยเห็นในตามฟีดเนี่ยก็จะรู้ว่าเธอเป็น
ใช่
sexy star แบบคือสุดๆอะสุดๆไปเลยนะผมบอกได้เลยว่ามันสุดๆไปเลยในชุดออกงานแต่ละชุดนะครับคุณผู้ชมที่เห็นแชร์ๆกันอยู่ตามโลกออนไลน์เนี่ยมันไม่ธรรมดานะฉะนั้นเนี่ยการที่จะบอกว่าใช้เหตุผลว่าคนอาจจะรู้สึกว่าการที่เธอมารับบท แอล จี บี ที มารับบทที่เป็นนักกีฬาที่เป็นเลสเบี้ยนซึ่งมันมีความยากอยู่แล้วนะเป็นหนังชีวประวัตินักกีฬาเนี่ยแล้วยังมีความเป็นแบบเลสเบี้ยนซ้อนเข้าไปอีกผมว่าคนอาจจะยังไม่ซื้อภาพนี้ของเธอหรือเปล่าที่ภาพนอกจอของเธอเนี่ยโอ้โหเปิดจอทีวีดูซิดนีย์ทุกวันดูแบบนี้อาจจะชินตากว่าและยังไม่เปิดรับอันใหม่หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็อีกอันหนึ่งที่ก็คิดได้เหมือนกันนะ
คือไม่อยากเห็นแบบอื่นน่ะ
อืมอืมอืม
ถามว่าการเล่นหนังเรื่องนี้การแสดงจะสุดยอดไหมอาจจะนะเราก็ยังไม่ได้ดูนะอาจจะเป็นที่สุดของการทุ่มเทของซิดนีย์ได้แต่คนดูส่วนใหญ่ที่ชอบซิดนีย์ในแบบที่เคยเป็นน่ะเขาก็จะแบบเออเดี๋ยวรอเรื่องหน้าดีกว่ารอกลับไปเป็นแบบเดิมดีกว่าอะไรเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ใช้คำว่าไม่ซื้อถูกต้องเลยรวมถึงตัวเขาเองนะตัวซิดนีย์เนี่ยก็โดนโจมตีด้วยจากนักแสดงชื่อ Ruby Rose ซึ่ง เขาเคยโดนวางตัวให้รับบท Christy มาก่อน แล้วก็โดนเปลี่ยนตัวนักแสดงด้วยการที่น่าจะพูดถึงว่ากระแสของซิดนีย์กำลังดัง แล้วพอเขามาเป็นโปรดิวเซอร์เป็นอะไรด้วยเนี่ย เขาก็เลยเลือก ซิดนีย์มาแทน Ruby Rose
ใช้กระแสดาราอาจจะคิดว่าที่เลือกใช้ซิดนีย์เนี่ยเพราะใช้กระแสของเธอมากกว่าการคัดเลือกด้วยความเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยไหม
ใช่ใช่ซึ่ง Ruby Rose เขาก็เป็นนักแสดงที่เป็น แอล จี บี ที คิว ด้วยไง เป็นเลสเบี้ยนด้วย ซึ่งเขาบอกว่าเขาเข้าถึงบทในรูปแบบของแนวความคิดที่เขาคิดว่าน่าจะเข้าถึงได้มากกว่าที่ซิดนีย์เป็นนะ นักแสดงคนนี้น่าโจมตีถึงขนาดใช้คำว่าหนังเจ๊งเพราะซิดนีย์อ่ะ
โอ้โห
ก็เลยกลายเป็นดราม่าระหว่างทีมนักแสดงขึ้นมาเนี่ย แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าบางทีภาพลักษณ์มันสำคัญเหมือนกันนะถ้าคนดูไม่รับเนี่ย นี่มันเป็นครั้งแรกด้วยไง ที่ซิดนีย์เปลี่ยนแบบจังๆอ่ะ คือหลายครั้งนะที่แบบนักแสดงที่แบบมีภาพลักษณ์อีกแบบนึงแล้วก็เปลี่ยนแต่ว่าคนดูคุ้นชินกับการเปลี่ยนเขามาเรื่อยๆอ่ะเขาก็ยอมรับได้ว่าเออน่าลองอะไรเงี้ย อีกอันนึงที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนดูไม่รับเรื่องนี้นะ ก็คือเบื่อแล้ว หนังชีวิตนักกีฬาเนี่ย ภายในปีสองปีเนี้ยมันเยอะมาก
อืม
แล้วชีวิตนักมวยอ่ะมันซ้ำซาก
อ่า
ทุกเรื่องเนี่ยมักจะมีอุปสรรคคล้ายๆกัน
อืม
นักมวยแค่เปลี่ยนชื่ออะ สตอรี่คล้ายกันหมดอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็นแรงหนึ่งที่ทำให้คนดูแบบเลิกสนใจ รอสตรีมมิ่งหรือรออะไรก็แล้วแต่ ยิ่งไม่มีการสร้างกระแสเรื่องหนังรางวัลด้วยนะ จบไม่ดูในโรงอ่ะ ก็เลยทำให้หนังล้มเหลวหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ แต่ว่าโอเคถึงแม้จะยังไงก็ตามนะ กระแสอะไรก็พูดกันได้ ยอดขายอะไรก็พูดกันได้ แต่คะแนนออกมาเราน่าจะมั่นใจได้ว่านะ จากคะแนนที่ออกมาแล้วกันนะ ฝั่งนักวิจารณ์ให้ว่าหนังนี้ค่อนข้างโอเคเลย ไม่แย่ ฝั่งคนดูที่แม้จะน้อยนิดนี่ผลโหวตใน Rotten Tomatoes น้อยมากนะ ฝั่ง Audience นะ แสดงว่าคนที่ได้ดูเนี่ยน้อยจริงๆนะคุณผู้ชม ฝั่งคนดูถือว่าชอบมากด้วยซ้ำ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า อ่ะ เป็นผู้ชมกลุ่มไหนละกัน แต่คะแนนออกมาแบบนี้ ถ้าใครสนใจดูค่อนข้างวางใจได้ว่ามันจะไม่แย่ อ่า พูดอย่างนี้ พูดอย่างนี้ แต่ว่าบ้านเรามันยังไม่เข้า
พูดง่ายๆว่าใครดูแล้วชอบ แต่คนที่จะไปดูไม่น้อย
ซึ่งเอาจริงๆผมว่า Sydney Sweeney ถามว่าน่าเห็นใจเธอไหมกับครั้งนี้ ผมก็รู้สึกว่าถ้านี่เป็นหนังที่ดีนะ เป็นหนังที่แบบเฮ้ยมันโอเคมากเนี่ย ถือว่าคุณผู้ชมก็พลาดนะ เสียดายช่วงนี้ที่เธอมีหนังแบบนี้ แล้วมันดูเป็นหนังที่ผมว่าหน้าหนังก็ดูใส่เต็มโอเค ถึงแม้เราจะเอียนกับหนังชีวประวัติของนักมวยอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมว่า เรื่องนี้ก็มีประวัติที่น่าสนใจแล้วก็น่าดูเลยนะสำหรับเรื่องนี้นะ เราดูหนังนักมวยอะนักมวยปล้ำอย่างเงี้ยพวกนักสู้บนสังเวียนอะส่วนใหญ่เราดูผู้ชายนะผู้หญิงมันน้อยฝั่งโวก็อาจจะพูดได้ว่าไอ้นี่ไงมันเป็นสังคมชายเป็นใหญ่ไม่เปิดโอกาสให้นักแสดงหญิงหรือว่าหนังชีวประวัติของนักกีฬาหญิงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้แต่ที่เห็นได้ชัดๆอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมนี่คือการพลิก character นิดนึงจากนักแสดงที่ดูหนัง casual ง่ายๆเป็นหนัง casual แบบดูทั่วไปหนัง romantic comedy หนังนู่นหนังนี่อะไรที่เราดูกันง่ายๆนะแต่นี่กลายเป็นเหมือน เนื้อเรื่องที่เป็นหนังชีวประวัติที่มันโอ้โห ถูกทางกับหนังรางวัลบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเปลี่ยนเร็วอย่างตอน The Rock Smashing Machine ที่เพิ่งดูไปเนี่ย ไม่ใช่ว่า The Rock อยู่มาแป๊บเดียวแล้วเพิ่งมารับนะมันนานมากกว่าเขาจะมาเล่นหนังชีวประวัติที่มันเป็นหน้าหนังรางวัลขนาดเนี้ยช่วง peak ๆ The Rock แทบจะไม่รับหนังขายฝีมือเลยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ใช่ทางถนัดแต่ก็ต้องยอมรับว่านี่เป็นการพลิก character ของซิดนีย์เลยนะที่แบบช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาที่เธอ peak ๆเนี่ยกลายเป็นอยู่ดีๆเธอพลิกอย่างรวดเร็วเนี่ย โอ้โหใจเด็ดเหมือนกันต้องยอมรับว่าเธอใจเด็ดมาก นักแสดงอื่นๆที่ peak ๆเนี่ย เขารับงานในช่วง peak ๆเขาจะรับไม่ให้มันโดดกันมากนะ แต่ซิดนีย์เนี่ยโดดไปเลยอีกแบบหนึ่งไปเลยซึ่งก็ผมอะอยากดูนะเรื่องนี้อยากดูมากเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ดูหนังนักมวยหญิงเท่าไหร่อะ ถือว่าเอออยากดูเรื่องนี้เหมือนกัน
ในความสนใจเราเราก็อยากดูนะ เพราะว่าอย่างที่เราบอกเมื่อกี้มันก็มีความต่าง ปัญหาชีวิตของตัวละครมันก็คงไม่ซ้ำรอยกับเรื่องอื่นหรอก แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าบ้านเขาแล้วกันนะ มันก็อาจจะมีองค์ประกอบหลายอย่างที่ทำให้คน ไม่ได้สนใจในเรื่องนี้ แต่เรามองว่าการโปรโมทก็สำคัญ เนี่ย บ้านเราเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า แต่ กระแสโปรโมทอะไรก็ไม่เห็นเลย อาจจะยังไม่มีผู้จัดจำหน่ายก็ได้นะ มันก็เลยยังไม่ได้เริ่มทำโปรโมทอะไรเงี้ย หรือตามรูปแบบของหนังบ้านเราอ่ะ ก็คือเดี๋ยวรอดูช่วงรางวัลก่อนว่าแหมไปได้เข้าจริงนู่นนี่นั่น ค่อยมีคนสนใจซื้อมาเข้าฉายหรือเปล่านะ แต่ก็รอดูแหละ เพราะว่าพวกนี้เรารู้สึกว่าชีวิตนักต่อสู้เนี่ย มันมีเรื่องราวนอกสังเวียนเยอะเหมือนกันที่เป็นองค์ประกอบให้ชีวิตเขาน่าสนใจนะ ไม่ใช่พวกเรื่องแต่งแบบล็อกกี้อะไรพวกนั้นนะ แต่นี่คือชีวิตคนจริงๆแล้วกัน
อืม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 ถ้ามีโอกาสก็ไม่อยากให้พลาดผมว่าเดี๋ยวถ้าเข้าสตรีมมิ่งก็น่าจะเข้าเข้าอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวเรารอดูว่าจะเข้าบ้านเราไหมนะ แต่ถือว่าเป็นข่าวที่น่าใจหายน่าจะคว่ำแน่ๆอยู่แล้วหนังเรื่องนี้ ตอนนี้ทุนสร้างสิบห้าล้านอย่าพูดว่ากำไรเลยไม่อยากเชื่อเลยนะกับการฉายประมาณ สองพัน โรงเนี่ย ถือว่าน่ากลัวมากๆนี่เป็นอัปเดตข่าวจากเรานะครับสำนัก docหนังแผนก Sydney Sweeney
จะมีข่าวทุกอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ เป็นความเคลื่อนไหวของน้องซิดนีย์ของเราที่ผลงานดูมีทรงเลย แต่แค่ว่ายังมาไม่ถึงเรา ฉะนั้นถ้าเกิดมาก็เดี๋ยวรอรับชมกัน คิดเห็นยังไงอยากดูกันไหมก็บอกกันมานะ
เขาบอกว่าอีกคนนึงนะที่มีบทเด่นในหนังเรื่อง Christy เนี่ยก็คือ บทของสามีที่รับบทโดยเบนฟอสเตอร์เนี่ยนะ
อืมอืมอืม
Christy ตัวจริงทนดูไม่ได้อะตอนอยู่ในกองถ่ายอะ
มันจี้เข้าไปในใจเลยใช่ไหม
ใช่มันเหมือนมากเล่นได้เหี้ยจริงอะ
<laughs> เหมือนเห็นภาพวันเก่าๆ
ใช่ใช่ใช่เขาคือแบบทนรับความเจ็บปวดที่ต้องเห็นตัวสามีเขาไม่ได้อะแล้วเบนฟอสเตอร์คือแบบ makeup ซะจนจำไม่ได้เลยนะ
ใช่ใช่ดูเลว <laughs> ดูเลว
ดู ดูเร็วดูดูเร็วจริงๆ
<laughs>
<laughs> ถ้าแบบว่ากระแสยังต่อเนื่องนะเราก็มองว่าเวทีรางวัลอาจจะเป็นไปได้นะ ซิดนีย์กับเบนฟอสเตอร์เนี่ยก็รอดูแล้วกัน
อืมอืมอืมใครคิดเห็นยังไงบอกเราได้ทั้งสองช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook และ YouTube นะ Search ดี โอ ซี Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือนเวลา Doc หนังเราอัพคอนเทนต์ใหม่แบบนี้นะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ